ถ้าทางวิ่งทางเรียบบ่อยๆจะไม่เท่าไหร่แต่คราวนี้ผมขึ้นเขาค้อบ่อยไง
เดี๋ยว
เปลี่ยนที่พวงมาลัยก็ได้พี่ง่าย
เดี๋ยว ผมจะได้เห็นที่นี่นะ แต่แต่ก็อืดนะ
ใช่ ตอนรีแรงตอนรีให้มันแรงอ่ะมันก็จะวิ่งดีกว่านี้พี่
มันไม่
แต่แต่ช่วงขับช้าๆเนี่ยมัน อ่าบางทีมันกระตุกตึ๊กตึ๊กเนี่ยช่วงช่วงมันเปลี่ยนเกียร์เองอ่ะ
ครับ
ก็เลยต้องก็เลยต้องเหลือจูนไว้แค่นี้
ไม่ตรงอะ
โอเคไม่ต้องเพราะว่า มันจะอ่อนกว่า จี พี เอส อยู่สิบรุ่นเนี่ย
นี่หกเกียร์แล้วเหรอนี่เกียร์หก
เนี่ยเนี่ยกดมิดแล้วไม่ไปเลยนะพี่แค่นี้แหละ
อืม ใช่
ยี่สิบที่สองพันรอบ ทีนี้เปลี่ยนเฟืองท้ายปุ๊บขับร้อยยี่สิบรอบอาจจะขึ้นมาสักประมาณสองพันสองอะไรเงี้ยพี่
อ๋อได้ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
อ่าอ่าสองพันสองสองพันห้าอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเลนส์ที่ว่ารับได้เพราะว่าไอ้ ไอ้เครื่องรุ่นเนี้ยมันมันรอบมันดีนะพี่แต่มันไม่มีแรง
อืม
บวกกับรถเรามันหนักด้วย
torque torque มันน้อยนะ
torque มันน้อยมากใช่พี่เนี่ย
อ่า
เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนเป็นเกียร์ตัวนั้นไปเปลี่ยนตรงนั้นเกียร์น่าจะนุ่มกว่านี้อีกพี่
อ่า
เกียร์น่าจะเปลี่ยนแบบกระชับกว่านี้
อือหือ
อันนี้ผมมีทำแบบแก้หน้าแปลนไว้เลยเราไม่ต้องมานั่งแปลงรถไงพี่
อืม
บางคนเขาใส่ปุ๊บเขาจะเปลี่ยนยอย
ครับ
จะใช้ยอยรุ่นเก่า อันนี้ยอยเราใหม่ๆอยู่เราก็เสียดายของมันพี่ใส่เราก็ใช้เป็นยอยรุ่นใหม่ไปเลย
อืม ครับ
แล้ววันดีคืนดีพี่อยากใส่ลูกเดิมกลับพี่ก็ใส่กลับได้เลยไม่ต้องแปลงรถพี่
อืม
อ่า เคยทำไปคันแล้วเหมือนกันพี่ มู เอ็ก หก speed เนี่ย แต่ว่ามันเป็นตัวโฉมโฉมปี
อืม อ๋อชมก่อนนี้ใช่ไหม
โฉมโฉมก่อนนี้ใช่ใส่สี่จุดหก
ครับ
ไปก็วิ่งดีพี่ครับพิ้วเลยเกียร์ออโต้แต่ถ้าเป็น
อืม
เอ่อเกียร์กระปุกผมจะใส่เป็น สี่จุดสาม ให้
ครับ
อ่าแต่ถ้าเพราะว่าแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้ผมจะเล่นเป็น สี่จุดหก เลยเพราะว่าอัตราทดเกียร์หกมัน ศูนย์จุดห้า กว่าพี่ตัวเนี้ยแต่ถ้าเป็นตัว
อืม
เอ่อ เกียร์กระปุกเนี่ยมันจะ ศูนย์จุดหก หน่อยๆอ่า
ครับอ๋ออ๋อเกียร์กระปุกมันจะได้ใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งใช่ไหม
เกียร์กระปุกมันจะใหญ่กว่าหน่อยนึงใช่แต่อันนี้คือเกียร์เราเล็กแต่เราไปใหญ่เฟืองท้ายแทนผลสุดท้ายก็ใกล้เคียงกัน
ครับ อืม ครับ
อ่าจุดจบใกล้เคียงกัน
นี่โอ้โหสนุกเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าไม่มีเส้นรถมันจะโยนพี่
อืม
เนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันจะแบบ ท้ายมันจะอ่อนๆหน่อยอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีเส้นมันจะแน่นอย่างเงี้ยท้ายมันจะวิ่ง เนี่ยอย่างรุ่นเราโยกแรงๆเห็นไหมท้ายมันจะยวกไม่เลิกเห็นไหม
อืมครับ
อ่า แต่เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบ
ได้
ว่าความแตกต่างเป็นยังไง สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน Engine Part นะครับ แล้วก็ทาง Channel ยู ทูบ เฟืองท้ายเต้นนะครับ งานวันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว mux นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น หนึ่งจุดเก้า เกียร์ automatic นะครับ คือปัญหาของพี่เจ้าของรถเนี่ยคือเขา บ้านเขาอยู่แถวเพชรบูรณ์ครับ แล้วก็ทางขึ้นเขาลงเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วด้วยความที่ว่าพอพี่เขาขึ้นเขาบ่อยเนี่ย รถจะไม่ค่อยมีกำลังเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ เราจะมาทำการ เปลี่ยนเฟืองท้ายให้อัตราทดมันจัดขึ้นนะครับ เพราะเดิมตัวเนี้ยติดโรงงานมาจะให้อัตราทดมาอยู่ที่สี่หนึ่งแล้วก็ อัตราทดเกียร์ของเกียร์ออโต้เนี่ยมันเกียร์สุดท้ายของมันเกียร์หกเนี่ย อัตราทดมันต่ำมากครับ อัตราทดจะอยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า กว่าๆนะครับ เราก็เลยเดี๋ยวทำการ เปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วก็ใส่ limited slip ทีเดียวเลยนะครับ เพื่อให้เป็นการสมรรถนะในการเกาะถนนที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับว่าผลจะมาเป็นยังไงครับผม เกียร์เปลี่ยนนุ่มด้วย
ครับ
นะ
อืม
เกียร์เปลี่ยนคนละเรื่องเลย เนี่ยช่วงผมเนี่ยแต่เร่งเบาๆรถก็มาแล้วเนี่ย บูทจะติดเร็ว อ่ะเกียร์เปลี่ยนนุ่มเลยพี่
ใช่ รู้สึกว่ารถมีแรงขึ้น
อ่า คนละเรื่องเลย ร้อยสิบสองพันรอบเองพี่ ไม่ได้ว่า ขึ้นเยอะแยะ
อืม
เนี่ยช่วงทรงช่วงแซงเงี้ย นะมันจะแบบ
อืม
ของเก่ามันจะแบบต้องแบบต้องสุดเสียงอ่ะ
อืม
อันนี้กดไปครึ่งคันเร่งมันมีให้ใช้ละ
อืม
เนี่ยแล้วเกียร์ก็เปลี่ยนกระชับ เนี่ยไปครึ่งคันเร่งเงี้ยมีมาละเห็นไหม
อืม
อ่า เหมือนรถมันเบาไปเลย เนี่ยร้อยยี่สิบรอบเพิ่งจะอ่าเดี๋ยวลองขับนิ่งๆร้อยยี่สิบ สองพันหนึ่งพี่
อืม
เพิ่มมาประมาณสองร้อยรอบอ่ะ
อืม
ของเก่าเมื่อกี้เราร้อยยี่รอบสองพันใช่ไหม เนี่ยขึ้นมาสองร้อยรอบเองพี่ร้อยยี่สิบ
อืมเออไม่ก็ไม่ได้เพี้ยนเท่าไหร่นะจาก จีพี
ใช่
เอส อ่ะ ตั้งแต่ผมวัดจากการมินครับ
อันนั้นขึ้นเท่าไหร่ร้อยสิบ
ร้อยสิบอ่า
อันนี้ร้อยยี่สิบร้อยสิบห้า ถ้าสมมติเราคลิกดาวแรงๆเลย
ตอนแรกผมคิดว่าไมค์จะต้องอ่อนมากๆเลยนะ
ไม่ไม่ออกไม่ออก
อ๋อสรุปว่ากลายเป็นว่าแค่แค่รอบไปเฉยเนาะ
ใช่ เนี่ย
อ๋อสี่สิบอ่า
ร้อยหก เนี่ยลงนิ่มๆเลยพี่ ของเก่ากดอย่างเงี้ยพี่ไม่ไปแล้วมันด้านแล้ว
ใช่ใช่ใช่มันต้องมันต้องทดเกียร์สู้
เนี่ยร้อยหกสิบแล้วเนี่ยพี่สามพันรอบยังไม่ถึงสามพันรอบเลยพี่
อืม
เนี่ย ขึ้นดีแล้วพี่
เออ
เรารู้สึกว่า
มาดีมาดี
เรารู้สึกว่าเหมือนท้ายรถมัน firm ไหมมันนิ่งมันไม่ค่อยโยกเยกเหมือนของเก่า
มัน อืม
เนี่ย สมมติเราเปลี่ยนเลนแรงๆอย่างนี้เนี่ย ท้ายมันนิ่งนะ มันจะไม่ค่อยโคลงเพลงโคลงเพลงใช่ไหม
อืม โอเค
เนี่ย
น่าจะน่าจะโอเคแล้วแหละเพราะว่าดูแล้วมันมันรถมันเดินดี
เฟืองท้ายก็เงียบไม่หอนไม่ดังมีแต่เสียงยางพี่
ครับใช่แล้วเสียงยางดังจริง
เออ
<laughs> ตอนแรกใส่ดันหลอบเงียบกริบ แล้วคราวนี้นั่นแหละลูกค้าทักบ่อย
เนี่ย อ่ะสมมติเนี้ยช่วง
จนแบบเอาของที่ร้านมาใส่แม่งเลย
ช่วงจังหวะจะแซงเนี้ยสมมติขึ้นเนินจะแซงเงี้ย เนี่ย เนี่ยมันมีให้ใช้เลยเงี้ย เนี่ย ของเก่าพี่มันแบบมันไม่พุ่งอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเกียร์เกียร์แต่เกียร์รู้สึกได้เลยว่าเปลี่ยนนุ่มขึ้น
อืม
มันไม่กระตุกอ่ะ ร้อยสี่สิบรอบเพิ่งจะสองพันห้าพี่
โอเคนะ
อ่า
ตอบโจทย์เลยเพราะว่าเราเพราะว่าเพราะว่าต้องการให้มันลื่นขึ้นเวลาขับ
เนี่ยใช่เลยนะ อ่า
ขนาดไม่ได้ขับเองก็รู้สึกครับ
ครับเนี่ยสมมตินะพี่โทษนะเนี่ยเวลาโยกเนี่ย ท้ายมันไม่โยนแบบเมื่อกี้ละเห็นไหม เนี่ยเจอโค้งเนี่ยพี่ยัดได้เลย
ครับใช่แต่อย่าลืมนะครับช่างว่ายางไม่ดี
เข้าใจพี่ เหลี่ยมนี้ผมเข้าบ่อย เนี่ยเห็นนะมันจะ
อ่าครับครับ
อ่า พี่ลองขับดูไหม พี่ครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับยังไงผมก็ต้องได้ขับอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ผมจะได้ฟังพี่ด้วยว่ามันต่างจากเดิมไหม
มันโอเคไหมอ๋อได้ได้
อ่าอ่าเพราะว่าผมอะนานๆขับทีรอให้เจ้าของรถวิจารณ์น่าจะโอเคกว่า
อืมครับ
เร่งเบาเลย นะ
ใช่
รู้สึกเหมือนรถมันขับง่ายขึ้นเยอะเหมือนรถมันเบาเองเลยอะ
ใช่
แล้วรอบมันก็ไม่ได้ว่าสูงน่าเกลียด
โอเคนะ ดีขึ้นครับ
ชัดเจนแล้ว
ใช่ชัดเจนเลย
พี่ลองอ่า
ตอนแรกผมมองไว้แค่ สี่จุดสาม
อ่า
อ่าแต่พอช่างบอกว่าเป็น สี่จุดหก น่าจะจบกว่าก็เลยแบบเอองั้นงั้นก็เชื่อช่างดีกว่า
ใช่ เพราะว่าอัตราอย่างที่บอกอะเกียร์ออโต้อัตราทดเกียร์สุดท้ายมันต่ำกว่าเกียร์กระปุกพี่
ครับ
อ่า เนี่ยช่วงช่วงช่วงแซงอะไรเงี้ยแรงมันแบบอย่างเงี้ยมันดึงเลยอ่ะ แล้วจังหวะต่อเกียร์รถมันก็เดินเลยอ่ะมันมันไม่มีจังหวะ
อืม
drop อ่ะ
ใช่
แต่ปกติชีวิตจริงเราก็ใช้อยู่ประมาณเนี้ยแหละนะ
แต่รอบมันสูงขึ้น
ครับ
ก็กำลังดีนะผมว่ารอบขนาดเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันมันกำลังเครื่อง
power band มันกำลังจะออกไงพี่
ใช่
บางทีถ้าไปเหลือพันแปดสองพันเงี้ย power band มันยังไม่ออกไงพี่
ใช่
อ่าเพราะบางที power band ไอ้เครื่องเล็กเนี่ยมันจะไปอยู่ในรอบสูงไงพี่
อือหือ ลองเสียบไปดิเผื่อมันจะเงียบ ไม่ได้หรอกน่าจะเป็นที่ตัวนี้
อ่ะเงียบละ
นะครับแต่ไฟยังโชว์อยู่
อ๋อ
น่าจะเป็นเพราะว่ามัน เสียงปัญหาอยู่เฉย
โอเคนะพี่นะ happy อย่างเงี้ย
โอเคครับ
อ่า เงี้ยขึ้นคงขึ้นเขาสบาย
ใช่
แล้วรู้สึกรู้สึกว่า
อย่างนึง
handling มันเปลี่ยนไหมพี่มีเต้นกับไม่มีเต้น
อ่าแยกไม่ออกครับปกติก็ไม่ได้ขับเร็วอยู่แล้ว
เราไม่ได้ขับขนาดนี้
<laughs> ใช่ปกติก็ไม่ค่อยได้ขับเร็วอยู่แล้ว
อ่า ครับ
แต่ตอนแรกตอนแรกก็คิดคิดในใจว่าไมค์มันน่าจะอ่อนไปเยอะแต่พอมาเทียบกับ
อ่า
จี พี เอส จริงๆเออ
มันก็ไม่ได้น่าเกลียดพี่ใช่
เท่าเดิมเลยใช่
ไม่มันไม่อ่อนหรอกพี่เพราะเซ็นเซอร์มันจับที่ล้อพี่มันไม่เหมือนพวกรุ่นเก่ามันจะจับที่เฟืองไม้อะพี่
อือหือ อ๋อ
ไอเนี้ยพี่จะใส่เฟืองท้ายเบอร์อะไรก็ช่างพี่แล้วปัดมันขึ้นเท่าเดิม
อือหือ
ตรง
เพราะว่ามันไปจับที่ล้ออ่า
ใช่มันใช้สัญญาณเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ขึ้นมาจับคำนวณเนี่ยพี่
ไอตัวไอตัวที่มันเป็นซี่ๆที่ที่ตอนถอดออกมาใช่ไหมอ่าฮะอืม
ที่ผมนับอ่ะ อ่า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 ที่ผมกำลังนับกันอยู่ตอนนั้นนะ
ครับ อันนี้เราข้ามสะพานไปก่อนใช่ไหม
ครับ